สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ในจังหวัดสงขลาบริเวณสวนสองทะเลนะคะ โดยเพื่อนอีกส่วนหนึ่งได้ไปแนะนำสถานที่ที่บริเวณนางเงือกนะคะ ที่เกาะหนูเกาะแมว
และในส่วนของพวกเรานะคะ ก็ได้มาที่สวนสองทะเลไปรับชมกันเลยค่ะ
สถานที่แรกนะคะก็คืออนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ เป็นสถานที่ที่คนจังหวัดสงขลาและนักท่องเที่ยวนะคะ นิยมมาขอพร
เดี๋ยวพวกเราพาไปสักการะบูชาท่านกันเลยนะคะ
ส่วนนี้นะคะเป็นหัวพญานาคนะคะ เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลาค่ะ โดยพญานาคนะคะจะมี 3 ส่วนนะคะ ส่วนหัวก็คือที่เราเห็นอยู่ก็คืออยู่ที่สวนสองทะเลนะคะ และส่วนสะดืออยู่ที่ลานชมดาวหรือสระบัวค่ะ และส่วนหางอยู่ที่หาดสมิหลาสุดทางสะเดานะคะ ซึ่งอยู่ทางไปเก้าเส้นค่ะ
คือที่นี่นะคะก็เขากำลังปรับปรุงอยู่อะค่ะ ก็เลยเข้าไม่ได้ ถ้าอยากจะมาเที่ยวก็รอให้เขาปรับปรุงเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาเที่ยวได้ค่ะ
นี่ทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่หาดสมิหลานั่นเอง
เนี่ยนะคะมาหาดสมิหลาแล้วมันมีอะไรทำบ้างหรือมีอะไรน่าสนใจเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ตรงนี้เขาเรียกซุ้มประตูเมืองสงขลานั่นเองติ๊ก
เนี่ยตรงนี้นะคะเป็นจุดเช็คอินที่แบบนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปเป็นที่ที่แบบยอดฮิตมาก
ใช่ เพราะว่าถ้าใครมาถึงนางเงือกแล้วไม่ได้ถ่ายกับประตูเมืองสงขลาถือว่ายังมาไม่ถึงนั่นเอง
งั้นวันนี้เรามาถึงแล้วเราต้องถ่ายรูปแล้วแหละ
ได้จะพี่กัน
เช็คอินกันดีกว่า ข้างหลังมีรูปปั้นแมวด้วยเราไปดูกันไหม
ไปไปไป
ไปกันดีกว่า
ติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊กเห็นรูปปั้นกับแมวด้านหลังไหม
เห็นว่าไง
รู้ไหมนี่คือจุดเช็คอินอีกหนึ่งที่ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปที่นี่ เพราะว่ารูปปั้นหนูกับแมวแสดงถึงความเป็นเกาะหนูเกาะแมวของที่นี่นั่นเอง
งั้นแปลว่าถ้าเรายังไม่ถ่ายก็แปลว่าเรามาไม่ถึงใช่ไหม
ใช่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 
งั้นเราต้องไปถ่ายรูปเช็คอินอีกที่นี่อีกที่แล้วแหละ
ไปกัน
นะคะคือเกาะหนูและเกาะแมว
ทุกคนเห็นไหม ติ๊กด้านหลังอะไร
เหมือนนางเงือกเลยอ่ะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแพร
ตรงนี้ก็คือจุดเช็คอินนางเงือกนั่นเองเป็นรูปปั้นของนางเงือกนะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสงขลาเลยก็ว่าได้ที่ทุกคนต้องมา
ถ้ามาสมิหลาแล้วไม่มาถึงนางเงือกก็คือมาไม่ถึงอีกแล้วนะคะ
ใช่
ตรงนี้
ใช่ เพราะว่ามันคือทีเด็ดของจังหวัดสงขลาขึ้นชื่อของจังหวัดสงขลาเลยว่าเป็นแบบเป็นแหล่งที่สำคัญที่แบบทุกคนต้องมาที่นี่ต้องมาที่นี่
ที่นี่นะคะนางเงือกทองค่ะ
ใช่ เพราะว่าที่นี่คืออะไรคะ ที่นี่คือแหลมสมิหลาที่มีนางเงือกนะคะ เป็นจุดหลักของหาดที่นี่นั่นเอง
มีของกินและของฝากเยอะเลย เราไปหา
หิวและ
หิวจริงเปล่าหิวเหมือนกัน เราไปหาอะไรกินกันดีไหม ไปกินกันดีกว่า
เดี๋ยวทุกคนมองไปทางด้านขวาของเราเลยนะคะ นี่ก็คือ
มีของฝากเยอะแยะเลย
ใช่ มันคือมุมของฝากที่ทุกคนสามารถหาได้เฉพาะที่แหลมสมิหลาเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของชำร่วยต่างๆ
เนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรูปนางเงือก
ข้างหลังก็คือของฝากที่เป็นเปลือกหอยต่างๆ สวยมากเลยค่ะทุกคน